สวัสดีครับ ก็ผมอิกซี่คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ตามสัญญา <coughs> เมื่อวานนะผมก็จะมารีวิวเจ้า T-Rex นะ ที่ผมแบบได้บอกไว้ว่าจะจะรีวิวนะครับ แต่ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ครับ ต้องดูก่อน แต่ที่รู้คือแบบเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย นี่ครับ นี่ก็คือตัวของมันนะเคยโชว์ไปเมื่อวานแล้วครับว่าแบบมันจะนิ่มนะ นิ่มแล้วก็มี detail แล้วก็ตัวนี้เหมือนจะเป็นงานกอล์ฟด้วยมั้ง น่าจะงานกอล์ฟ แล้วตรงนี้ผมก็เพิ่มเพิ่ม paint สีตรงตรงเกล็ดสกรูมันเพิ่มนะ แล้วก็ตรงนิ้วโป้งเท้าตรงนี้ที่ลดรูปด้วย แล้วก็เล็บกับข้างในปากก็ฟันนิดนึงนะ สังเกตว่าเขาชอบยัดไอ้ใยสังเคราะห์เข้าไปในปากมันเยอะจนทำให้เพดานปากมันพองออกมาแล้วปากมันก็จะบานนะแบบฟันมันจะบานออกมาด้านนอกนี่แหละฟันบนนะก็ตรงนี้มันจะพองครับทำให้มันดูไม่ค่อยสวย แต่มีวิธีแก้คือดันดันเข้าไปดันดันเข้าไปไม่ก็ว่าเอาสำลีเอาไอ้ใยสังเคราะห์ข้างในออกนิดนึงนะมันจะนิ่มนะใต้ท้องก็พ่นพ่นสีขาวนะพ่นสีแล้วก็ตรงหลังแบบนี้ เป็นสีแบบน้ำตาลนะ ตาตาสีเหลืองเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลิ้นแล้วก็มีหาง หางนี่ยาวใช้ได้เลย เพราะว่าส่วนมากพวกนี้บางทีมันมันสังเกตว่าพวกนี้มันชอบทำหางสั้นอ่ะ จริงๆไดโนเสาร์บางตัวมันก็จริงๆไดโนเสาร์อ่ะบางตัวนะครับ มันก็หางสั้นนะบางตัวก็หางยาวแต่บางครั้งมันชอบทำให้หางสั้นเหมือนกันหมดทุกตัวเลยทั้งที่อีกสายพันธุ์หนึ่งหางสั้นอีกชนิดหนึ่งหางยาวอะไรเงี้ย มันทำหางสั้นมาหมดเลยอะไรเงี้ยมันจะดูไม่ค่อยดีเดี๋ยวน่าจะมีเดี๋ยวมาฟังเสียงแล้วก็รู้กันอยู่แล้วนะครับนี่เสียงเดียวกันกับไทรเซราทอปตัวเมื่อวานนะแต่ว่าไทรเซราทอปตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วก็มา repaint นะแต่เสียงตัวนี้จะไม่ใช่เสียงก็อดซิลล่าแต่ว่าจะเป็นเสียงช้างเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับตัวนี้มันจะเป็น <coughs> มันจะเป็นเสียงช้างนะ ซึ่งดีกว่าเสียงก็อดซิลล่าหลายเท่ามาก ดีกว่าเสียงก็อดซิลล่าเวอร์ชันดัดแปลง โอเคเดี๋ยวเอามาให้ดูกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นการเทียบเทียบขนาดเอาไทรเซราทอปตัวที่เราเอามาเทียบมันก็ประมาณนี้เลยฮะเทียบแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ T-Rex มันก็ต้องตัวใหญ่กว่าไทรเซราทอปอยู่แล้วนะ แต่ว่า T-Rex ตัวนี้มันหัวเล็กไปนิดนึงก็แขนใหญ่นิดนึงนะนี่มันติดมันติด นี่ มันต้องประมาณนี้นะครับ ทีเร็กกับไทรเซราทอป นะ ก็โอเคครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าสังเกตแล้วผมลงคลิปทุกวันเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปิดเทอมแล้วปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งครับจะ เข้าภาคเรียนที่สองก็ จะเข้าเทอมสองก็ก็แบบก็ก็เดือนน่าจะเดือนเดือนนี้แหละครับแต่ว่า แต่ว่าแบบแต่ที่รู้เราปิดปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วก็เลยมีเวลาว่างมาลงคลิปก็เลยอาจจะ ทำทำคลิป edit ไม่ก็แอนิเมชันลงทุกวันอะไรเงี้ยนะ ก็ก็เป็นไงแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ผมไม่ค่อยว่างเนี่ย ว่าอาจจะไม่มีเวลามาลงลงคลิปให้ดูไม่ก็แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปอะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็มีเท่านี้แหละครับนะ รีวิวแค่ตัวเดียวไม่อยากให้คลิปมันยาว